ดีจ้าพี่น้องที่มาตัดอันผักที่เก็บมานั่นแหละนี่นะ ผักอุยุอายะผักรวมแหละพี่น้อง ผักปลา อยู่ไก่ถ้าเห็นบ่นี่ มันน่ะ ที่เก็บมามันทีละพอก็สิตัดเพราะว่าเขาเอามาเฮ็ดอยู่เฮียนอยู่ไปเฮ็ดอยู่อันข้างนอกมันนั่น อันหนาวเนาะพี่น้องจ้า หนาวหนาว มือก็สิกระด้างข้างแข็งนี่นะตัดแล้วก็จะไป แช่น้ำไว้นะพี่น้อง ตัดอ่อนแก่ๆเพิ่นออกเนาะ เฮ็ดไว้เรียบร้อยโลดวิญญาณเขาอยาก เฮ็ดกินเขาก็ได้เฮ็ดกินโลดพี่น้องเนาะมานะมาทิ้งอุยุไว้โอ้ย ขาดจ้อย มาทิ้งอันอุยุอายะไว้บ่ทำความสะอาดยามกินมาเฮ็ดอีก ยามเขาอยากกินเขาก็ได้กินโลดนี่ อืม ล้างดีๆก็เอา ซ้ำน้ำไว้ก็ได้พี่น้องนี่นะ พี่น้องคนคอมเมนต์มาว่ายายแม่เจ้าก็มีเวลาไปเก็บอันผักคู่มือคู่มือแท้เก็บเห็ดคู่มือคู่มือแท้ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ ก็สิตอบคอมเมนต์เพิ่นก่อน ที่จริงมันก็บ่มีเวลาแหละพี่น้องถ้าบ่หาถ้าบ่หาเวลาไปมันก็บ่ได้ไปคือว่าล่ะเนาะเอาเนาะสิ มันก็บ่มีแล้วเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจังซี่ แต่ถ้าบ่หาเวลามันก็บ่มีพี่น้องเราก็ต้องหาเวลาไปสินะ ถ้าเราอยากเนาะเราก็ต้องไป ได้เฮ็ด ได้ผักกินอยากได้คลิปเราก็ต้องหาเวลาเด้อพี่น้องซั่นก็บ่มีเวลาแล้วเนาะ อืม หาปลาผักมันก็บ่ค่อยได้ออกหลายดอกพี่น้อง หาแต่สิเป็นดอกเป็นแดด ผักอุยุอายะ <laughs> ไปเก็บเห็ดหูหนูทันนั้น แดดไปเก็บบ่ได้เด้พี่น้องเห็ดหูหนูมันแห้งเบิดบ่เป็นตาเก็บต้องรอให้มัน ให้ฝนรินจักหน่อยจังซี่นะ มีฝนรินใส่มันก็เก็บยากมันแห้งเนาะโอ้ ตัดได้แต่ยอดมัน ตัดแล้วก็ไปล้างดีๆคือจังเขาเคยเฮ็ดแล้วพี่น้องล้างแล้วไปแช่น้ำไว้แช่น้ำเกลือไว้ เห็นบ่พี่น้องอยู่ไกลๆเนาะ อืม เก็บมันแล้วก็ต้องมาตัดก็สิเหลือพี่น้องนี่ ตัดแล้วก็จะไปแช่น้ำไว้เนาะ ถ้ามันอันหนาร้อนเขาก็เป็นตัดอยู่พุ่นเลาะอยู่พุ่นออกอันก็ได้อยู่พี่น้องจ้า แต่ว่านี่มันมันเป็นหนาร้อนเนาะมันหนาว โอ้ยตัดทิ่มเบิดทันนี้ยอดอยู่ใส่ บ่ได้เอาแว่นตามาใส่ ตาบ่ดีแล้วเด้ <laughs> ทำความสะอาดนะ นี่ ตัดอยู่พุ่นได้เอาทิ่มอยู่พุ่นโลดอันนี้ได้กลับขึ้นเอาไปทิ่มป้าอีกคนนี้ใส่ถังขยะนี่เต็มอะยะ <laughs> ผักนี่แกงแซ่บแกงอ่อม ใส่ไก่ใส่เนื้อหมู กินผักป่าแล้วพี่น้องผักปลอดสาร เก็บมาแล้วก็ต้องมานั่งตัดสิล่ะ เบิดเขาก็ไปเก็บเอาอีกพี่น้องก็เขาเว้านั่นแหละอืม เบิดแล้วก็ไปหาเก็บเอา เก็บมานะ สิตัดให้มันแล้วพี่น้องไทย <laughs> มันอยู่อาญะอยู่เนาะ โอ้ย <laughs> เสียงลูกสาวล่ะ
โอ้ยแม่เจ้าบ่ได้บอกว่าเจ้า
ยายแม่ ยังบ่แล้วอยู่
เจ้าบ่ได้บอกว่าเจ้ากำลังฟิล์ม
บ่เข้าดอกบ่ได้ยินปานนั้น
ลบออก
อืมลูกบอกกันลูกบอกนี่แหละ ก็สิแล้วแล้ว งามคัก ผักป่ามันแซ่บ ผักตลาดก็ซื้ออันนี้มันผักอัน อิหยังก็เพิ่นเอิ้นผักกั้นตรงนี่พี่น้องจ้า เอากล้องมันข่อยคือไปทางหนึ่งคนนึงนั่งอยู่ทางหนึ่งพี่น้อง <laughs> ยายแม่ไหม แล้วก็จะไปแช่น้ำไว้บัดที่นี้ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งส่ง Melly Happy บอกได้แต่คำเก่านี่แหละ ผักกันมันหลายพี่น้องผักอยู่เยอรมันเนาะโอ้ยอึดผักกินพี่น้องจ้าคันเฮาศึกษาเว้าอีกก่อนเด้ออย่าเฝ้าอัน อันเบื่อพี่น้องจ้า ซื้อหนังสือมาศึกษาเอา ข่อยเป็นคนเว้าก็เว้าเนาะพี่น้องข่อยเป็นคนมักอัน เข้าป่าเข้าดงจังซี่นะ แม่นบ่แต่ก่อนเขามาอยู่เยอรมันใหม่ๆเขาก็บ่ได้เฮ็ด YouTube เนาะเขาเพิ่งจะมาเฮ็ดได้สองปีกว่านี่ อัน ข้อยก็เข้าปอกเข้าป่าไปย่างนำป่านำดงไปหาผักพี่น้องข้อยเป็นคนแสวงตัว <laughs> แสวงหาอันนั้นอันนี้ ไปหาเก็บนำกลุ่มพวกฝรั่งเขาเจ้าแต่ก่อนน่ะเนาะเก็บเห็ดน่ะ เก็บผักคือกันนำกลุ่มเพิ่น ไปศึกษาเบิ่งบัดนี้เขาเจ้าสิไปเป็นกลุ่มตัวพวกฝรั่งพี่น้องเป็นสิบสิบคนพู้นน่ะ ไปศึกษาว่าผักตัวใดกินได้อืมกลุ่มเก็บผักมันก็ไปเก็บเห็ดผักเห็ดอันใดกินได้จังซี่นะ เพิ่นพาเบิ่ง มีหนังสือให้เบิ่งพร้อมกินแบบใดกินสุกกินดิบเฮ็ดจั่งใดกินซี้นะเพิ่นบอกเบิดแหมพี่น้องจ้า อืม แล้วเราก็ไปซื้อหนังสือมาศึกษาแล้วเขาก็ซื้อหนังสือมาพร้อมแล้วพี่น้องมาศึกษาเนาะ หนังสือเขาตั้งสามสี่อันเล่มพุ่นน่ะเอามาศึกษานะ เอ้าตัดเอาได้ยอดเบิด มาศึกษาแล้วเขาก็สิรู้ว่าผักนั้นผักนี้กินได้ ผู้เพิ่นบ่รู้จักเพิ่นก็สิว่าเราเก็บหญ้ามากินนั่นล่ะ แต่ข้อยเก็บข้อยรู้ว่าผักกินได้กินบ่ได้ข้อยรู้พี่น้อง เพราะข้อยรู้ มันเห็นผ่านตาแม่นข้อยจำชื่อเพิ่นบ่ได้ข้อยก็รู้ว่าผักกินได้จังซี้นะพี่น้องบางเทื่อมันผักมันหลายเนาะข้อยจำชื่อบ่ได้จังซี้นะพี่น้อง จั่งผักกาดซอยฝรั่งนี่ชื่อเยอรมันก็มีนี่ข้อยก็ลืมคือกัน มันหลายอีหลีเดะผักนะพี่น้องจ๋า ผักเยอรมันนี่มันหลายอีหลีศึกษาเบิ่ง บ่ว่าอั่นเราเห็นเพิ่นเก็บไปเก็บนำเพิ่นน่ะ ข้อยบ่เฮ็ดเดะจั่งซั้นพี่น้องข้อยต้องศึกษาด้วยตัวเองข้อย ข้อยเคยกินเคยเก็บข้อยจั่งเก็บข้อยบ่ไปเก็บนำผู้ใดเดะ ต่างคนต่างมั่นใจแล้วข้อยมั่นใจข้อยจั่งกล้าเก็บเด้อพี่น้องผักนะ บ่บ่ปานฟังเนาะจ้ะ ข้อยศึกษามาข้อยจั่งกล้าเก็บกล้ากินซี้นะพี่น้องจ้าเห็ดคือกัน ข้อยเก็บเห็ดนี่มา มาตลอดเห็ดหยังกินได้เห็ดหยังกินบ่ได้ข้อยเบิ่งข้อยก็รู้เด้พี่น้องบ่เก็บไปตะพึดตะพือคือผักคือกัน แม่นอยู่คือเพิ่นคอมเมนต์มาว่าผู้ใดสิบ่ศึกษาเก็บผักเก็บเห็ดแม่นอยู่ศึกษามันก็บ่คือกัน บ่ว่าศึกษาเห็นนั่น เพิ่นเก็บไปเก็บนำก้นเพิ่นบ่แม่นเด้พี่น้อง ศึกษามันหลายศึกษา <laughs> อันนี้เว้าสู่ฟังเนาะจ้ะ ตอนเฮาก่อนเก็บก่อนกินเฮาก็ต้องศึกษาซะก่อนเนาะพี่น้องบ่ว่าเห็นเพิ่นเก็บเก็บนำเพิ่นจ้ะ เพิ่นคอมเมนต์มาถามว่าคอมเมนต์มาก็ว่าข้อยเก็บหมอกเก็บหญ้าผู้เพิ่นบ่รู้เนาะก็สร้างเถาะ แต่ข้อยรู้ว่าผักกินได้กินบ่ได้ เห็ดคือกันเพิ่นก็ว่าข้อยเก็บเห็ดตายบอกตายเบี้ยมาผักเพิ่นก็ว่าข้อยเก็บเห็ดเก็บผักเบี้ยมานี่ บ่เห็นผักเนาะพี่น้องนั่งอยู่ยายเมฆกัน เดี๋ยวนะ นี่มันผักอันนั้นพี่น้องอันนี้ Winterkress นี่ Waterkress กับอีกต่างหากเนาะ Waterkress พี่น้อง Waterkress มันสิเกิดในน้ำหนองนอกหนองน้ำ เดี๋ยวว่ายายแม่คือรู้จักผักกินหลายแต่แม่นอยู่ข้อยไปศึกษามาพี่น้องข้อยศึกษานำเขาเจ้าข้อยมักไป นำพวกฝรั่งอะนะข้อยมักไปนำเขาเจ้าพวกเขาเจ้าสิมีกลุ่ม กลุ่มเก็บผักเก็บเห็ดน่ะเป็นกลุ่มไปเป็นกลุ่มเลยพี่น้อง ต้องโดนข้อยไปนำเขาเจ้าไปเก็บเห็ดนำเขาเจ้านะจนมาโดน แล้วก็เพิ่งจะมาเฮ็ด YouTube นะพี่น้องจ้าบัดนี้ ข้อยมาอยู่เยอรมันจนลืมข้าวเนาะโดนคัก เนี่ยผักซุ่มก็เก็บมันน่ะกินได้เบิดพี่น้อง ข้อยสิตัดมันแล้วก่อนพี่น้องจ้า ว่าเป็นมันยาวมันยืดนี่ ว่าการตุง เอาไปถ่ายอยู่ป่านั่น ไปปีนโพ้น มันเป็นโพ้นเป็นนั่นนั่นพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดหนทางแล้วเขาเจ้าไป เขาเจ้าไปอั่น อิหยังเขาเอิ้นยู่ดินขึ้นเป็นโพ้นสูงๆเห็นไหมปีนเก็บเอาบัดนี้ นี่มันผักอันนั้น ผักอันเฟสสลัดนี่พี่น้องนี่ ได้มา เพิ่นก็ว่าให้กินสดผักนี่ก็เอาลองเอามาแกงอ่อมแล้วนี่ นี่ ก็แซ่บคือกันพี่น้องเพิ่นก็เป็นผักกินสดกินดิบนะ แต่ขอลองมาแกงมึงแล้วแซ่บ ขอลองเบิดทุกอย่างพี่น้องจ้าว่าเพิ่นผักที่เพิ่นว่าว่าให้กินสดนะมันสิเป็นแต่ก็มาแกงก็พอกินอยู่ได้อล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ แกงเพราะว่าขอยกินแต่ขอยกินแต่อาหารอีสานเนาะขอยบ่เฮ็ดอาหารไทยพี่น้องจ้ะมีแต่อีสานทั้งนั้นเลยแกงอ่อมลวกกินกับป่นกับแจ่วไปจังซั่นน่ะพี่น้องเพราะว่าเขาบ่ได้กินอาหารไทยนะเขาบ่ค่อยเฮ็ดอาหารไทยเขาบ่ค่อยผัดไข่เฮ็ดพวกมันๆทอดๆเขาบ่มักนะพี่น้องเนาะบ่ก็เว้าข้อยมักกินแบบ ตำกอกตำแจ่ว ลวกผัก นึ่งปลาป่นปลาไปจังซั่นพี่น้องแกงปลาใส่ผักไปจังซั่นนะ นี่ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง <laughs> ตัดไปแล้วกันอยากก็สิแล้วแล้วนี่ เฮ็ดแล้วก็สิสิไปล้าง ล้างก่อนบัดนี้พี่น้องจ้านี่ สิล้างก่อนจ้า ล้างแล้วก็สิได้แช่ไว้ งามงามพี่น้องล้าง ผักงามงามถึงน้ำนี่คุณนะเขียวจนหุ่นเพิ่นนั่น เพิ่นซื่นขึ้นแล้วเนาะ สิล้างจักสองสามน้ำแล้วพี่น้องนะถึงน้ำงาม ไว้ถ้าแกง แกงใส่กอกใส่ปลาใส่กอกใส่ไก่สินะพี่น้องนะ สิละพี่น้องเอ้ยชีวิตใจแม่แต่ละมื้อแต่ละเว้น เวียกจากงานก็เข้าบอกเข้าป่า อยู่บ้านก็นั่นค่ำนั่นมืดพี่น้อง มันบ่มีบ่งไปย่างไปไปนั่งไปซุ่มก็อยู่บ้านเฮาเด้ ต่างคนต่างทำมาหากินอยู่เมืองนอกเนาะ ว่าคนเขาก็ว่าคนไทยบ่คือบ้านเฮาเด้พี่น้องอึบ บ่คือกันกับบ้านเฮาจ้ะ สามสี่น้ำแล้วนี่พี่น้อง เว้าก็ยังบ่จบใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกบ่คือบ้านเฮาพี่น้องจ้า บ้านเฮานี่ ยังไปออกไปซุ่ม แซวกัน อยู่นี่โอ้ย อยู่บ้านไผบ้านมัน กินเลี้ยงสิจัดปาร์ตี้ก็ต้องอั่น โทรนัดกันเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์พู้นแหล้วพี่น้องจ้า ฝรั่งอืมประเพณีเขาเจ้าเนาะ บ่คือไทเฮา บ่รู้จักกันเขาเจ้าก็บ่ถามเฮาเดะอืมบ่ say hello เดะบ้านเฮายังว่าย่างข้ามทางเห็นกัน ยังถามกันเด้บ่มีเงินกินข้าวยังเอิ้นกันไปกินข้าวกินน้ำอยู่นี่โอ้ยบ่มีทางเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> ประเทศนอกบ่คือประเทศบ้านเฮาพี่น้อง อืม นี่ล้างแล้วแล้วพี่น้องนี่งามขอสิแช่น้ำเกลือบัดนี้ เปิดน้ำแช่น้ำเกลือซะก่อน กะละมังข่อยน้อยพี่น้องข่อยสิแช่ไว้นี่แหละใส่เกลือช้อนหนึ่งนี่ แช่ไว้จักสองชั่วโมง นี่แช่ผักไว้จักสองชั่วโมงพี่น้องแล้วก็จังสิมาอั่นล้างอีกน้ำหนึ่งอีกบัดนี้ล้างดีๆบัดนี้ นี่ แช่ไว้ กะละมังน้อยมันแช่บ่เบิดพี่น้องจ้ะ เปิดน้ำใส่ก่อน แช่ไว้ แช่น้ำเกลือไว้พี่น้อง แช่น้ำเกลือไว้แล้วแล้ว แช่ไว้จักสองชั่วโมงพี่น้องเนาะ แช่น้ำเกลือไว้จะผักแกงอ่อม แล้วแล้วพี่น้องจ้ะ แช่ไว้นี่แล้วเพราะว่ากะละมังมันน้อยมันแช่บ่เบิดเนาะจ้ะ นี่พี่น้องข่อยแช่ไว้ได้สองชั่วโมงกว่าแล้ว ข้อยก็จะมาเอาขึ้นไว้พี่น้องเลย นี่ แช่ไว้สองชั่วโมงกว่าแช่น้ำเกลือไว้ มันสะเด็ดน้ำแล้วเราก็เอาหรือเราสิเอาน้ำ แช่น้ำไว้นี่ก็ได้พี่น้อง ซ้ำน้ำไว้ก็ได้คันเราบ่เฮ็ดกินมื้อนี้นะมันก็บ่เน่าพี่น้องจ้านี่สดดีเลยผักนี่นะ นี่เอาขึ้นข่อยแช่ได้สองชั่วโมงแล้วนี่ ตั้งเวลาไว้พร้อม นี่ เราแช่ผักไว้เราก็เฮ็ดแนวอื่นเนาะอืม นี่พี่น้องเสร็จแล้วพี่น้องจ้านี่ สิลวกพี่น้องอืม อืมอันนี้ก็สิลวกบัดทีนี้ก็สิลวกกิน แช่น้ำเกลือยังเรียบร้อยแล้วสะเด็ดน้ำแล้วแห้งแล้วที่นี่พี่น้องน้ำแห้งแล้ว ก็สิลวก ลวกกิน นี่ใส่ละกับพี่ข่อย ข่อยสิกินกับอันนั้นพี่น้องจ้านี่เด้ กับป่นปลาทูแห้งพี่น้องป่นแห้งนะปลาทูดิ ทำบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งพี่น้องนี่ ก็สิลวกกิน ผัก ผักรวมหั่นล่ะพี่น้องลวกเนาะ ลวกพอเพิ่นยุบๆนี่ก็เอาขึ้นพี่น้องจ้า อืม ตั้งหลายอันนี้ไว้ถ้าแกงก็ได้พี่น้องนี่มันเป็นผักรวมเนาะ เอากินสดก็มีขอใส่กันเลยนี่ผักเฟสสลัดผักอีหยังหลายอย่าง มีผักกาดก็มีผักกาดซอยอีหยังซี้นะหลายผักเนาะ ไปลวกกินกับอันป่นปลาทูแห้งพี่น้อง กินกับไว้ถ้าแกงเฮ็ดแนวอื่นกินก็ได้ ตามเฮามัก กินจั่งใดก็ เฮ็ดกินเนาะ อืม สิลวกอันกระเทียมใบกระเทียมกินกับพร้อมพี่น้อง อืมอืม ลวกกระเทียมใบกระเทียมผัดกับผัดแล้วเดี๋ยวมันบ่คิดอยากแล้วพี่น้องเฮ็ดกินทุกอย่างเนาะ ผักป่า อืมกินผู้เดียวนั่นดอก <laughs> บ่ต้องลวกหลายอืม กระเทียมปลาลวกเอา อืมเบิ่งอีกก่อนพี่น้องแก้วปลาทู แก้วแห้งปลาทู ลวกผักกับ เพิ่นจักเหนียวหันลวกโดนพี่น้องนี่ อืม ลวกพอมันยุบนี่ก็พอแล้วพี่น้องนี่พอดีแล้วจ้ะ เสร็จแล้วพี่น้องลวกผักปลารวม กับกระเทียมปลาพี่น้องกินกับป่น กับป่นปลาทูแห้งมาเด้อพี่น้องแซ่บๆเสร็จแล้วจ้ะไปกินข้าวก่อน <laughs> ยายเมย์อยากกินข้าวแล้วจ้ะ